เวลาเรานึกถึงประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับ ภาพที่ลอยขึ้นมาก็คือความสวยงามตระการตาใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังความสวยงามนั้นน่ะมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่เยอะเลย มันคือหัวใจของการสร้างสิ่งที่เรียกว่าสุขภาวะของชุมชนเลยแหละครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเทศกาลทางศาสนาเนี่ยจะเป็นอะไรที่มากกว่าแค่พิธีกรรมได้ยังไง วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าประเพณีแห่เทียนพรรษาเนี่ยโอ้โห ไม่ใช่แค่ขบวนแห่สวยๆนะครับ แต่มันคือพลังที่ขับเคลื่อนชุมชนให้แข็งแกร่ง ถักทอผู้คนเข้าไว้ด้วยกันจากข้างในเลยทีเดียว เอาละก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกันแบบเร็วๆก่อนนะครับ ประเพณีนี้เนี่ยเป็นประเพณีสำคัญทางพุทธศาสนาเลย โดยเฉพาะในแถบภาคอีสาน อย่างที่อุบลราชธานี หรือนครราชสีมานี่จะดังมากๆ เขาจะมีการแกะสลักต้นเทียนกันแบบโอ้โหขนาดใหญ่ยักษ์ แล้วลวดลายก็วิจิตรบรรจงสุดๆ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นช่วงเข้าพรรษา สาม เดือนของพระสงฆ์ครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ ตั้งแต่การมองเทศกาลนี้ในมุมใหม่ๆ ไปจนถึงการไปดูว่าอะไรคือบ่อเกิดของความอยู่ดีมีสุข แล้วเขาสร้างชุมชนผ่านการลงมือทำกันยังไง มีการส่งต่อภูมิปัญญายังไงบ้าง อาหารการกินสำคัญแค่ไหน และสุดท้ายคือพลังของการมีส่วนร่วม มันสุดยอดขนาดไหน โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย เราจะมาสำรวจแนวคิดที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดนั่นก็คือ การมองประเพณีนี้ในฐานะบ่อเกิดแห่งความอยู่ดีมีสุข ซึ่งคำนี้เนี่ยมันมีความหมายที่กว้างและลึกซึ้งกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับ คำสำคัญที่เราจะใช้เป็นเหมือนแว่นขยายส่องดูเรื่องนี้กันในวันนี้ก็คือคำว่าความอยู่ดีมีสุข นี่แหละครับ ฟังดูง่ายๆนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องสุขภาพ ไม่ใช่แค่ไม่เจ็บไม่ป่วย แต่มันคือสุขภาวะที่สมบูรณ์แบบองค์รวมเลย ทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม และก็จิตใจ และจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันเป็นสิ่งที่ชุมชนสามารถสร้างขึ้นมาได้โดยตัวเองครับ และประเพณีนี้เนี่ยมันไปสร้างความอยู่ดีมีสุขในมิติไหนได้บ้าง โอ้โห มันครอบคลุมมากๆเลยครับ ตั้งแต่เรื่องความผูกพันในสังคมที่แน่นแฟ้นขึ้น การส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพใจ ไปจนถึงการสืบสานวัฒนธรรมให้คงอยู่ และที่สำคัญคือทำให้ชุมชนยั่งยืนพึ่งพาตัวเองได้ด้วยครับ ทีนี้ไอ้สายใยทางสังคมที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไง คำตอบก็คือ พลังที่แท้จริงน่ะมันไม่ได้อยู่ที่ขบวนแห่สวยๆในวันสุดท้ายวันเดียวนะครับ แต่อยู่ในการลงมือทำการที่ทุกคนมาช่วยกันตลอดหลายเดือนก่อนหน้านั้นต่างหาก จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือการเตรียมงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องของสัปดาห์ สอง สัปดาห์นะครับ แต่บางชุมชนเนี่ยเขาใช้เวลาเตรียมงานกันถึง สี่ เดือน หรือบางทีเกือบครึ่งปีเลยนะ คิดดูสิครับ นี่คือการลงทุนลงแรงร่วมกันของคนทั้งชุมชนอย่างแท้จริงเลย แล้วความพิเศษสุดๆ ของมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ คือการเปิดรับให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ ตัวเล็ก ๆ ที่อาจจะมาวิ่งเล่นส่งเสียงเจี๊ยวจ๊าว ผู้สูงอายุที่มาช่วยสอนช่วยแนะนำหรือแม้กระทั่งผู้พิการที่อาจจะใช้ไม้เท้า หรือนั่งรถเข็นมา ทุกคนมาให้กำลังใจกัน ทุกคนมีบทบาทมีพื้นที่ของตัวเองในกิจกรรมนี้จริง ๆ ครับ นอกจากการสร้างความสัมพันธ์ความผูกพันในชุมชนแล้วเนี่ยนะครับ การเตรียมงานนี้มันยังเหมือนเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่ของจริงเลย ที่ซึ่งภูมิปัญญาที่มีชีวิตเนี่ยถูกส่งต่อจากคนรุ่นหนึ่งไปสู่คนอีกรุ่นหนึ่ง เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไปในตัว และยังช่วยกระตุ้นสมองกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ไปพร้อม ๆ กันด้วย คำว่าภูมิปัญญาในที่นี้เนี่ยคือหัวใจสำคัญเลยนะครับ มันคือองค์ความรู้ที่หยั่งรากลึกอยู่ในท้องถิ่นจริง ๆ ตั้งแต่เทคนิคการหล่อเทียน การแกะสลัก ไปจนถึงการคิดลวดลายต่างๆ ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนนี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนคลังความรู้เคลื่อนที่ที่เก็บรักษามรดกเหล่านี้ไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เลยเหมือนกับห้องเรียนที่มีชีวิตจริง ๆ คนเฒ่าคนแก่ได้มีโอกาสถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองรู้ รู้สึกมีคุณค่า ส่วนคนรุ่นใหม่ก็ได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำไม่ใช่แค่จากตำรา มันเลยเกิดเป็นความทรงจำร่วมกันของคนทุกวัย ซึ่งสิ่งนี้แหละครับ ที่จะช่วยให้ภูมิปัญญาเหล่านี้มันไม่ตาย ไม่สูญหายไปไหน แน่นอนครับว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง ในช่วงเตรียมงานที่ยาวนานหลายเดือนขนาดนี้ เรื่องอาหารการกินก็เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญมากๆ และมันก็สะท้อนถึงพลังของชุมชนได้แบบโอ้โห เยี่ยมยอดไปเลย คืออาหารที่มาหล่อเลี้ยงผู้คนตลอดการเตรียมงานเนี่ย มันไม่ใช่ของที่ไปซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนะครับ แต่มันเป็นอาหารที่ทำจากวัตถุดิบท้องถิ่นแท้ๆเลย อย่างผัดหมี่กระโทกข้าวหมากหรือขนมตาลที่ทำจากลูกตาลที่ขึ้นอยู่ในชุมชนเอง สิ่งนี้มันแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงทางอาหาร การพึ่งพาตัวเองได้ของชุมชนแบบชัดเจนมากๆเลยครับ พอมาถึงตรงนี้เราคงเริ่มเห็นภาพตรงกันแล้วนะครับว่า การมีส่วนร่วมนี่แหละ คือกุญแจดอกสำคัญเลย ที่ปลดล็อกพลังของประเพณีนี้ทำให้มันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่เทศกาลสนุกๆทั่วไป มีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากเลยครับ คือเขาบอกว่าในขณะที่บางประเพณีอย่างบุญบั้งไฟในบางพื้นที่เนี่ย อาจจะมีการจ้างคนนอกมาทำหรือซื้อของสำเร็จรูปมาใช้ แต่หัวใจของประเพณีแห่เทียนพรรษาคือการที่คนในชุมชนนะครับ ลงมือทำเอง ตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งพลังที่เกิดจากการลงมือทำด้วยกันเองเนี่ย มันคนละเรื่องกันเลย ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าสุขภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากหลาย ๆ ส่วนประกอบกัน ส่วนที่ใหญ่ที่สุดคือความสัมพันธ์ทางสังคมที่แน่นแฟ้นขึ้น รองลงมาคือการได้สืบสานวัฒนธรรมของตัวเอง การได้ออกกำลังกาย ขยับแข้งขยับขาจากการซ้อมรำ แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเล็ก ๆ ในชุมชนได้อีกด้วย มันครบวงจรจริง ๆ และนี่ก็คือบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดครับ ประเพณีแห่เทียนพรรษาเนี่ยมันได้หลอมรวมผู้คนให้มีเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็เปลี่ยนจากแค่งานบุญประจำปี ให้กลายเป็นการแสดงออกถึงพลังของชุมชนที่แข็งแรง และอยู่ดีมีสุขอย่างแท้จริง เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้าย ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ชุมชนของเราเองไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ จะสามารถสร้างเป้าหมายร่วมกันแบบไหนขึ้นมาได้บ้าง เพื่อที่จะเสริมสร้างความอยู่ดีมีสุขให้เกิดขึ้นกับทุกคน เหมือนกับที่ประเพณีแห่เทียนพรรษาได้ทำสำเร็จมาแล้ว